ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลเวเนกู้เงินจำนวนมหาศาลเพื่ออุดการขาดดุลงบประมาณและลงทุนพัฒนาโครงสร้างประเทศ ได้หวังว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวและสามารถชำระคืนได้ในอนาคต แต่เศรษฐกิจที่ทรุดหนักกลับทำให้หนี้สินพอกพูน ในปี 2020 หนี้สาธารณะของเวเนซุเอลาพุ่งสูงถึง 329% ของ GDP และแม้จะลดลงมาอยู่ที่ราว 135% ในปี 2025 แต่ยังสูงเกินมาตรฐานประเทศกำลังพัฒนา ข้อมูลจากบลูมเบิร์กระบุว่า รัฐบาลผิดนัดชำระหนี้พันธบัตรของบริษัทน้ำมันแห่งรัฐ คิดเป็นมูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้กลุ่มเจ้าหนี้ต้องเตรียมการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ครั้งใหญ่ ยอดหนี้ทั้งหมดที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ อาจสูงถึง 160,000 ล้านดอลลาร์ โดยในจำนวนนั้นกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์ เป็นหนี้จากพันธบัตรที่ผิดนัดชำระมาตั้งแต่ปี 2017 สหรัฐยังออกมาตรการคว่ำบาตรที่ขัดขวางการเจรจากับเจ้าหนี้ชาวอเมริกัน ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์ย่ำแย่